คุณเคยรู้สึกเหมือนหัวใจของคุณถูกฉีกออกต่อหน้าต่อตาไหม ภรรยาคนหนึ่งต้องเจ็บปวดเมื่อเห็นสามีของเธอจูบผู้หญิงอื่นกลางที่สาธารณะ แต่ในความเจ็บปวดนั้นชะตากรรมกลับพาเธอ ไปพบชายผู้ทรงอำนาจคนหนึ่งที่ตกหลุมรักเธอทันทีการเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น และไม่มีใครคาดคิดว่าจะจบแบบนี้ ฝนพรำลงมาที่เมืองใหญ่สายลมเย็นพัดผ่านถนนคนเดินที่เต็มไปด้วยผู้คนเสียงร่มกระทบพื้น และเสียงรถรบกวนความเงียบเล็กๆในหัวใจของหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังเดินอยู่ท่ามกลางฝูงชนเธอคือ เมหญิงสาวที่เพิ่งผ่านคืนที่เหมือนฝันร้ายมากกว่าเป็นความจริงเธอเดินช้าๆมือกอดตัวเองแน่นรู้สึกถึงความหนาวเย็นและความว่างเปล่าในใจ เมื่อคืนนี้เองเมเพิ่งเห็นภาพที่เธอไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นสามีของเธอ ต้นชายหนุ่มที่เธอเชื่อใจมาตลอดชีวิตจูบกับผู้หญิงอื่นต่อหน้าเธอเองที่งานเลี้ยงบริษัทกลางกรุงเมยังจำภาพนั้นได้ชัดเจนต้นกอดผู้หญิงคนอื่นด้วยรอยยิ้มที่เคยเป็นของเธอเท่านั้นมือของเขาแนบชิดกับเธอราวกับไม่เคยมีใครอีกเมนี่มันอะไรเนี่ย เสียงของเธอสั่นเครือแต่ไม่มีใครสนใจคำถามนั้นต้น และผู้หญิงคนนั้นหัวเราะคิกคักพูดคุยกันอย่างสนิทสนมราวกับว่าโลกนี้มีเพียงพวกเขาสองคนหัวใจของเมแตกสลายเธอหันหลังเดินออกจากงานเลี้ยงนั้นทันทีน้ำตาไหลลงแก้ม โดยไม่ทันตั้งตัวความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนเธอถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมถึงเป็นเธอทำไมเขาถึงทำแบบนี้คืนที่เต็มไปด้วยความเงียบเมนั่งอยู่ที่ม้านั่งในสวนสาธารณะใบไม้ปลิวไปตามลมเหมือนกับความคิดของเธอที่กระจัดกระจายเธอไม่อยากกลับบ้านเพราะบ้านตอนนี้ไม่ใช่บ้านอีกต่อไปบ้านเต็มไปด้วยความทรยศและความเจ็บปวดฉันจะอยู่ยังไงต่อไปเธอพร่ำกับตัวเองน้ำตาไหลลงไม่หยุดเธอรู้ว่าไม่สามารถอยู่ต่อไปกับคนที่เธอเคยเรียกว่าสามีได้อีกแล้ว แต่ใจของเธอยังเต็มไปด้วยความรักที่เธอไม่สามารถปล่อยทิ้งง่ายๆทันใดนั้นเสียงรถหรูคันหนึ่งเบรกหน้าสวนเสียงฝีเท้าคนลงจากรถดังก้องเมเงยหน้าขึ้น และได้พบกับชายหนุ่มผู้ทรงอำนาจรอยยิ้มของเขาอบอุ่น และแววตาของเขาเต็มไปด้วยความสนใจคุณเป็นคนที่สวยมากชายคนนั้นกล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจเมสะดุ้งเล็กน้อยไม่คุ้นเคยกับสายตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชมเช่นนี้ชะฉันเธอพูดไม่ออกพยายามกลั้นน้ำตา แต่ใจกลับเต้นแรงราวกับถูกสะกดไว้ชายคนนั้นคือคุณวีรเทพ ซี อี โอ หนุ่มใหญ่ของบริษัทใหญ่เขาเห็นเมครั้งแรก และเหมือนถูกดึงดูดด้วยเสน่ห์บางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ความเศร้า และความงดงามในเวลาเดียวกันทำให้เขาไม่อาจละสายตาฝนยังคงตกเมยืนอยู่ใต้ร่มของเขาทั้งสองคนเงียบแต่บางสิ่งบางอย่างกำลังเกิดขึ้นความเจ็บปวดของเม และความสนใจของวีรเทพสร้างความผูกพันที่ไม่คาดคิดขึ้นอย่างช้าๆและแน่นอน นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เมยังคงยืนอยู่ใต้ร่มของวีรเทพฝนค่อยๆลดลงจนกลายเป็นละอองเบาๆแต่ความรู้สึกในใจเธอยังร้อนรุ่มด้วยความเจ็บปวด และความสับสนความรู้สึกแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นกับชายหนุ่มตรงหน้าทำให้หัวใจเธอเต้นไม่เป็นจังหวะผมเห็นคุณจากที่ไกลๆและผมไม่อาจเพิกเฉยได้วีรเทพพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงรอยยิ้มของเขาอบอุ่นทำให้เมย์รู้สึกว่าความเศร้าที่เธอแบกไว้หนักหน่วงเริ่มคลายลงเล็กน้อยเมย์กลืนน้ำลายพยายามรวบรวมสติ แต่ฉันไม่เหมาะ ฉันเพิ่งผ่านเรื่อง เรื่องแย่ๆมาหยกๆ เธอพยายามผลักตัวเองออกจากความสนใจของเขา แต่กลับรู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างดึงเธอไว้ วีรเทพก้าวเข้ามาใกล้เงยหน้ามองเมย์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ผมไม่ถามอะไรคุณมากผมแค่ อยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว คำพูดนั้นทำให้เมย์รู้สึกสะเทือนเธอไม่ค่อยได้ยินใครพูดกับเธอด้วยความจริงใจแบบนี้มานานแล้วน้ำตาไหลอีกครั้งแต่ครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนมันเป็นน้ำตาที่เริ่มมีความหวัง และมีความอบอุ่นแทรกอยู่ด้วย หลังจากคืนนั้นเมย์เริ่มพบกับวีรเทพบ่อยขึ้นทั้งสองคนพูดคุยกันแลกเปลี่ยนรอยยิ้ม และความคิดเมย์รู้สึกว่าเธอสามารถเปิดใจได้โดยไม่ต้องปิดบังความเจ็บปวดที่มีอยู่ภายในแต่เรื่องราวชีวิตไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นต้นยังคงปรากฏตัวในชีวิตเธอ เป็นระยะระยะพยายามแก้ตัว หรือโน้มน้าวใจให้เมย์กลับไปเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้เมย์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเธอรู้ว่า ตัวเองมีค่าเกินกว่าที่จะอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของเธอเมย์ฉันผิดไปแล้วฉันรักเธอจริงๆนะอย่าทิ้งฉันไป ต้นวิงวอนในคืนหนึ่งเมย์มองเขาเธอเคยรักเขามากแต่ตอนนี้ความรักนั้นถูกเจ็บปวดกลืนกินจนแทบไม่เหลือต้นมันสายไปแล้วคุณทำลายความเชื่อใจของฉันไปหมดแล้วฉัน ฉันต้องเดินของฉันเอง เมย์ตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคงแม้จะเจ็บปวดแต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว วีรเทพอยู่เคียงข้างเมย์ในช่วงเวลานั้นเขาไม่เคยก้าวก่ายความตัดสินใจของเธอ แต่เขาอยู่ที่นั่นเพื่อให้ความอบอุ่นความปลอดภัย และความรักที่เธอสมควรได้รับเมื่อวันหนึ่งเมย์ต้องไปประชุมธุรกิจในออฟฟิศของวีรเทพเธอเห็นวีรเทพพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานด้วยท่าทีเป็นมืออาชีพ แต่เมื่อเธอเข้ามาสายตาของเขาทำให้เธอใจเต้นแรงอีกครั้งคุณพร้อมสำหรับการประชุมหรือยัง วีรเทพถามยิ้มยิ้มแต่สายตาเต็มไปด้วยความสนใจในตัวเธอข้าพร้อมแล้ว เมย์ตอบเธอรู้สึกมั่นใจขึ้นเล็กน้อยใบหน้าและท่าทางของเธอเปล่งประกายด้วยความเชื่อมั่นที่เกิดจากความรักและการยืนหยัดด้วยตัวเอง วันต่อมาเมย์เริ่มทำงานร่วมกับวีรเทพอย่างใกล้ชิดทั้งสองคนแบ่งปันไอเดียมุมมอง และความฝันเมย์รู้สึกเหมือนชีวิตของเธอ กำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแม้ในใจยังคงมีความทรงจำเกี่ยวกับต้น และความเจ็บปวดแต่เธอเริ่มเข้าใจว่าการรักตัวเองและยืนหยัดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแต่ชีวิตไม่เคยง่ายดายเสมอไปต้นพยายามใช้วิธีต่างๆเพื่อดึงเธอกลับไปแต่ครั้งนี้เมย์มีความเข้มแข็งเกินกว่าที่เขาจะควบคุมเธอยังมีวีรเทพอยู่ข้างๆเป็นกำลังใจ และสิ่งนี้ทำให้เธอก้าวผ่านทุกอุปสรรคด้วยความมั่นใจคุณคุณไม่ควรกังวลเรื่องเขาอีกนะเมย์คุณมีค่ามากกว่าที่เขาจะเห็นวีรเทพพูดขณะจับมือเธอไว้เมย์มองสายตาของเขาน้ำตาไหลอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันคือความสุขและความอบอุ่น และจากจุดนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มเติบโต เป็นความรักที่ลึกซึ้งเมย์เริ่มเรียนรู้ ที่จะเปิดใจอีกครั้งรู้จักการไว้วางใจ และสัมผัสถึงความรักที่บริสุทธิ์และจริงใจ ทุกครั้งที่เมย์เผชิญความทรงจำเก่าเธอไม่รู้สึกเจ็บปวดเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เพราะเธอได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงคือการเห็นคุณค่าในตัวเอง และการยอมรับความรักจากผู้ที่เห็นคุณค่าของเราอย่างแท้จริง วีรเทพไม่เพียงแต่ให้ความรักแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เมย์กลายเป็นผู้หญิงที่มั่นใจ และเข้มแข็งขึ้นทุกวันทุกครั้งที่เธอมองเขาเธอเห็นอนาคตที่สดใสแม้ว่า จะเคยเจ็บปวดแต่เธอไม่กลัวที่จะเริ่มต้นใหม่ และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักความหวังและความสุขแม้ว่าอดีตจะเป็นเรื่องเจ็บปวดแต่เมย์เรียนรู้ที่จะก้าวไปข้างหน้าและพบว่าการถูกใครสักคนมองเห็นความงดงามในความเศร้าของเราอาจเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่สวยงามที่สุดในชีวิตชีวิตของเมย์กับวีรเทพค่อยๆก่อตัวเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแต่โลกภายนอกไม่ได้สงบเสงี่ยมเหมือนในช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกันต้นยังคงพยายามเข้ามาแทรกแซงชีวิตของเธออยู่บ่อยครั้งไม่ว่า จะเป็นข้อความโทรศัพท์การปรากฏตัวที่ไม่คาดคิด หรือแม้กระทั่งการส่งคนมาสังเกตการชีวิตของเธอ วันหนึ่งเมย์นั่งอยู่ในคาเฟ่ใจกลางเมืองจิบกาแฟไปพลางมองฝนที่ตกปรอยๆผ่านหน้าต่างเธอ คิดถึงอดีตรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ยังคงซ่อนอยู่ข้างในแต่คราวนี้มันไม่ใช่ความเจ็บปวดที่ทำให้เธออ่อนแออีกต่อไป มันคือความเจ็บปวดที่สอนให้เธอรู้จักคุณค่าในตัวเอง เมย์คุณโอเคไหม เสียงอบอุ่นของวีรเทพเรียกเธอให้กลับสู่ปัจจุบันเขานั่งลงตรงข้ามรอยยิ้มของเขายังคงเต็มไปด้วยความอบอุ่นข้าฉันโอเคเมย์ตอบพร้อมรอยยิ้มแม้หัวใจเธอยังเต้นแรงแต่เธอรู้สึกปลอดภัยอยู่ข้างเขา วีรเทพจับมือเธอเบาๆ และพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ผมไม่อยากให้คุณเสียเวลาไปกับใครที่ไม่เห็นค่าของคุณเมย์คุณสมควรได้รับความรักที่แท้จริง เมย์เงยหน้ามองตาเขาน้ำตาไหลราวกับเป็นสายฝนที่ค่อยๆหยดลงจากหัวใจความอบอุ่นของคำพูดเขาทำให้เธอรู้สึกว่าความเศร้าที่เคยหนักหน่วงเริ่มจางลงแต่เรื่องราวไม่ได้สงบเพียงแค่นั้นต้นยังคงไม่ยอมแพ้คืนหนึ่งเขาปรากฏตัวที่หน้าบ้านของเมย์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอ้อนวอน เมย์ฉันทำผิดไปแล้วจริงๆฉันยังรักเธอ ต้นพูดเสียงสั่นราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้าของเขาเมย์ถอนหายใจลึกๆเธอเคยรักเขาเคยไว้ใจเขามากที่สุดแต่ตอนนี้เธอได้เรียนรู้ว่าความรักไม่ได้หมายถึงการยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งคำถามเธอมองไปที่วีรเทพที่ยืนอยู่ไม่ไกลเขาไม่พูดอะไร แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจและการสนับสนุนต้นมันสายไปแล้วคุณทำลายความเชื่อใจของฉันไปหมดแล้ว ฉันไม่สามารถอยู่กับคุณได้อีก เมย์ตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง ต้นโกรธแต่ก็เห็นความจริงในสายตาเมย์เขาทำอะไรไม่ถูก และเดินจากไปเมย์รู้สึกโล่งใจบางส่วน แต่ในใจยังคงสั่นสะเทือนด้วยความทรงจำชีวิตของเมย์กับวีรเทพเริ่มมีเรื่องราวใหม่ๆเขาเริ่มพาเธอไปพบโลกที่เต็มไปด้วยโอกาสความฝัน และความรักที่บริสุทธิ์พวกเขาเดินเล่นในสวนสาธารณะยิ้มให้กันแลกเปลี่ยนความคิด และค่อยๆเรียนรู้ที่จะไว้ใจอีกครั้งแต่ความรักครั้งใหม่นั้นไม่ได้หมายความว่าโลกจะง่ายดายเรื่องราวเก่าๆยังตามหลอกหลอนเมย์ต้องเผชิญหน้ากับความทรงจำเก่าต้นพยายามกลับมาแต่ทุกครั้งที่เขาเข้ามาพลัง และความมั่นใจที่ได้จากวีรเทพทำให้เมย์ไม่หวั่นไหว วันหนึ่งเมย์และวีรเทพเข้าร่วมงานเลี้ยงใหญ่ในบริษัทเมย์ยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนสวมชุดเดรสสีแดงสด ที่ทำให้เธอดูสง่างามทุกสายตาหันมามองเธอ แต่เมย์ไม่ได้สนใจใครนอกจากวีรเทพ คุณสวยมาก วีรเทพกระซิบข้างหูเธอทำให้หัวใจเมย์เต้นแรงแต่คราวนี้มันไม่ใช่ความกลัว หรือความเศร้ามันคือความตื่นเต้นและความสุข ในงานนั้นเมย์ได้พบเพื่อนร่วมงานของวีรเทพที่แสดงความสนใจในตัวเธอ แต่เธอไม่สนใจใครอีกแล้วสายตา และหัวใจของเธอติดอยู่กับวีรเทพเพียงคนเดียว หลังงานเลี้ยงเมย์และวีรเทพเดินออกมานอกอาคารฝนเริ่มตกอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นฝนที่สดชื่นไม่ใช่ฝนที่เย็นชาหรือเจ็บปวด ฝนอีกแล้วนะเมย์พูดพลางยิ้มอ่อน ใช่แต่ฝนแบบนี้ทำให้ผมคิดถึงคุณ วีรเทพพูดอย่างอ่อนโยนเขาจับมือเธอแน่นขึ้น เมย์รู้สึกถึงความอบอุ่นความมั่นคง และความรักที่แท้จริงเธอรู้ว่าตัวเองไม่ต้องกลัวอดีตอีกต่อไป เพราะเธอมีคนที่รักและเห็นค่าของเธออยู่เคียงข้าง คืนหนึ่งเมย์นั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านมองดาวที่กระพริบอยู่บนฟ้าเธอคิดถึงอดีต และเรียนรู้ว่าความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่สอนให้เราเข้มแข็งแต่ความรักที่แท้จริงคือการยืนอยู่ด้วยกัน และเห็นคุณค่าของกันและกัน วีรเทพเข้ามานั่งข้างเธอมือของเขาสัมผัสมือเธอเบาๆ ผมสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปเมย์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เมย์ยิ้มน้ำตาไหลออกมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันเป็นน้ำตาของความสุขความอบอุ่น และความรักที่แท้จริงเธอรู้ว่าชีวิตของเธอได้เริ่มต้นใหม่ และครั้งนี้เธอพร้อมที่จะก้าวเดินไปกับวีรเทพอย่างมั่นคงและเต็มใจ ช่วงเช้าวันหนึ่งเมย์ตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกสงบแม้จะผ่านความเจ็บปวดและทรยศมาอย่างหนักแต่ใจเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความหวังเธอหันไปมองวีรเทพที่นอนข้างๆรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาทำให้หัวใจเธอ เต้นแรงทุกครั้งเธอคิดในใจว่าครั้งหนึ่งเธอเคยคิดว่าความรักของตัวเองสูญสิ้นไปแล้ว แต่ตอนนี้เธอพบว่าความรักที่แท้จริงยังมีอยู่และเธอมีสิทธิ์ที่จะได้รับมันอย่างเต็มที่หลังอาหารเช้าวีรเทพและเมย์ตัดสินใจไปทำบุญที่วัดใกล้บ้านเพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ และล้างความทุกข์จากอดีตเมย์เดินช้าๆพร้อมกับรอยยิ้มที่จริงใจเธอรู้สึกถึงความสงบภายในใจครั้งแรกหลังจากเหตุการณ์นับไม่ถ้วนที่เคยทำให้เธอเจ็บปวดเมย์คุณเข้มแข็งมากวีรเทพพูดขณะจุดธูปไหว้พระเธอเงยหน้ามองเขาน้ำตาไหลอ่อนๆแต่คราวนี้เป็นน้ำตาของความสุขและความอิ่มเอมขอบคุณนะที่อยู่ข้างฉันเสมอเมย์ตอบน้ำเสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น หลังจากกลับบ้านเมย์เริ่มใช้ชีวิตประจำวันรวมกับวีรเทพอย่างเต็มที่ทั้งคู่ทำงานร่วมกันในโปรเจกต์ใหม่ที่วีรเทพเป็นผู้บริหารใหญ่เมย์รู้สึกว่าตัวเองกำลังเติบโตไม่เพียงแต่ในเรื่องงานแต่ในเรื่องความมั่นใจ และการรักตัวเองเธอไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นเพื่อยืนยันคุณค่าของตัวเองอีกต่อไปเพราะเธอมีคนที่เห็นคุณค่าและรักเธออย่างแท้จริงอยู่ข้างๆอย่างไรก็ตามต้นยังคงเป็นเงาของอดีตที่คอยตามหลอกหลอนเมย์ต้องเจอกับเขาในงานสังคมกลางเมืองต้นพยายามพูดจาอ้อนวอนแต่เมย์ยังคงยืนหยัดมั่นคงเมย์ฉันขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม ต้นถามด้วยน้ำเสียงเกือบจะสั่น เมย์มองเขาอย่างสงบและนิ่งเธอรู้สึกเห็นใจแต่ไม่กลับไป ต้น มันสายไปแล้วฉันได้เรียนรู้ว่าฉันไม่จำเป็นต้องอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าของฉันอีกต่อไป ความเด็ดเดี่ยวของเมย์ทำให้ต้นถึงกับเงียบเขาเห็นความจริงในสายตาเธอ และจากไปโดยไม่โกรธ หรือโวยวายเมย์ถอนหายใจเบาๆเธอรู้สึกโล่งใจ และพร้อมที่จะมองไปข้างหน้า หลายเดือนผ่านไปความสัมพันธ์ของเมย์และวีรเทพเติบโตมากขึ้นพวกเขาเข้าใจซึ่งกันและกันในทุกด้านทั้งความคิดความฝัน และความรู้สึกเมย์ได้เรียนรู้ว่า ความรักไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ความโรแมนติก แต่ยังหมายถึงการสนับสนุน และยืนเคียงข้างกันในทุกสถานการณ์ คืนหนึ่งขณะที่ทั้งคู่เดินเล่นริมแม่น้ำในคืนเดือนเพ็ญวีรเทพหยุดเดิน และมองตาเมย์อย่างจริงจัง เมย์ผมอยากให้คุณรู้ว่า ผมรักคุณมากกว่าชีวิตตัวเอง ผมไม่ต้องการให้ใครมาแย่งความรักนี้ ไปผมอยากสร้างชีวิตที่มีคุณอยู่เคียงข้างตลอดไป เมย์น้ำตาไหลด้วยความสุขเธอรู้สึกว่าความฝันที่เธอเคยคิดว่า จะไม่มีวันเป็นจริงกลับกลายเป็นจริงแล้วเธอเงยหน้ามองวีรเทพและยิ้ม ฉันก็รักคุณวีรเทพ เธอตอบน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นใจ วีรเทพค่อยๆจับมือเธอ และสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเธอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งสองคนยืนอยู่ใต้แสงจันทร์รู้สึกถึงความสมบูรณ์แบบของความรักที่แท้จริง เวลาเดินไปอย่างช้าๆชีวิตของเมย์และวีรเทพเต็มไปด้วยเรื่องราวความสุขความเข้าใจ และความรักที่ลึกซึ้งพวกเขาเรียนรู้ ที่จะหัวเราะด้วยกันร้องไห้ด้วยกัน และสนับสนุนซึ่งกันและกันในทุกสถานการณ์ เมย์กลับมามั่นใจในตัวเองมากขึ้นเธอไม่กลัวอดีตอีกต่อไป เพราะเธอรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่เพียงแค่รักษาใจ แต่ยังสร้างชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น หนึ่งปีต่อมาวีรเทพขอเมย์แต่งงานในงานเลี้ยงส่วนตัวที่จัดอย่างเรียบง่าย แต่โรแมนติกเธอร้องไห้ด้วยความสุข และยิ้มกว้างที่สุดในชีวิตเมย์รู้ว่าทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาทุกครั้งที่เธอคิดว่าชีวิตจบสิ้นแล้วล้วนเป็นบทเรียนที่สอนให้เธอเข้าใจค่าของตัวเอง และเตรียมพร้อมสำหรับความรักที่แท้จริง เมื่อเมย์และวีรเทพยืนอยู่ร่วมกันใต้แสงจันทร์ และเสียงดนตรีอ่อนๆเมย์รู้สึกถึงความสมบูรณ์แบบของชีวิตที่เธอเลือกเองเธอได้เรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริงคือการยืนหยัด และรักตัวเองก่อนจากนั้นความรักที่ดีที่สุดจะมาหาเราเอง อดีตที่เจ็บปวดถูกทิ้งไว้เบื้องหลังเมย์ก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และเต็มไปด้วยความรักพร้อมกับผู้ชายที่รัก และเห็นค่าของเธออย่างแท้จริง และนี่คือจุดจบของเรื่องราวที่แม้จะเริ่มต้นด้วยความเจ็บปวด และทรยศแต่กลับเต็มไปด้วยความรักความหวัง และความสุขที่แท้จริงความรักครั้งใหม่ไม่เพียงแต่เยียวยาใจของเมย์แต่ยังทำให้เธอค้นพบตัวเอง และชีวิตที่เธอสมควรได้รับ